ประเทศไทย ศูนย์กลางการผลิตที่สำคัญของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่เบื้องหลังความสำเร็จนี้คือความท้าทายที่รอการแก้ไข การขาดแคลนแรงงานที่มีทักษะ ต้นทุนที่พุ่งสูง และความต้องการคุณภาพที่ไม่เคยลดลง กำลังเป็นอุปสรรคต่อการเติบโตของอุตสาหกรรมไทย พบกับ ROKAE Robotics บริษัทผู้นำด้านเทคโนโลยีหุ่นยนต์ระดับโลก ที่พร้อมเข้ามาพลิกโฉมอุตสาหกรรมไทย ด้วยหุ่นยนต์อุตสาหกรรมที่ทันสมัยและหลากหลาย หุ่นยนต์ ROKAE ไม่ได้มาแทนที่แรงงานมนุษย์ แต่มาช่วยเสริมศักยภาพ เพิ่มประสิทธิภาพ ลดความเสี่ยงในการทำงาน และเปิดโอกาสให้มนุษย์ได้ทำงานที่สร้างสรรค์และมีมูลค่ามากขึ้น ในอุตสาหกรรมยานยนต์ที่ต้องการความแม่นยำและประสิทธิภาพสูง หุ่นยนต์ ROKAE เอ็กซ์ บี Series กำลังทำงานร่วมกับพนักงานอย่างคล่องแคล่ว ด้วยความสามารถในการทำงานที่หลากหลายและความแม่นยำสูง หุ่นยนต์ ROKAE เอ็กซ์ บี Series ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตลดต้นทุน และยกระดับคุณภาพรถยนต์ ROKAE Robotics มุ่งมั่นที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาอุตสาหกรรมไทยอย่างยั่งยืน เราไม่เพียงแต่นำเทคโนโลยีมาให้ แต่ยังให้ความสำคัญกับการพัฒนาทักษะของคนไทย เพื่อเตรียมพร้อมสู่ยุคอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์